ปืนอากาศตัวนี้แหล้วมันคือ
มันสิน้อยกว่าเราหั่นติ
มันจะน้อยบ่
โตเบิ่งเฮ้ย
มีแต่เสือเขียว
มีแต่เสือเขียว
มีแต่เสื้อเขียวก็เอาเสื้อสีใหม่น้ำพี่อ้ายแมนอยู่
สบายดีพี่น้อง สบายดีซุหม้องซุบ่อนเด้อครับ
โอ้ย เอื้อยก็ได้แต่มื่นตาเบิ่งเมาเมาเอื้อย
ขายยังน่ะ
ขายเครื่องขายสิหัน
ที่อยากหาเข้าไปบ่
ไผขาย อีแม่บ่หรือไผ
โอ้ยสาวพี่ละค่ะ
<laughs> น้าสาว
สิ่งที่งามให้เบิ่งหัน
เช้าขายซื้อซอย
โอ้ยแต่เช้า
สบายดีพี่
แน่
แหละขายเนาะ
น้องมานั่งเบิ่งน้องสาวเพิ่
เบิ่งเบิ่งคือ
สบายดีพี่น้อง
นมาขายเครื่องน้องสาวทั้งสองคน
เบิ่งงาน
น้องสาวทั้งสองมันน่ะ
แม่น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 
อันนี้ พี่น้องทั้งพ่อตัวนี้พี่น้องทั้งแม่
เออ
มานำกัน
คือได้มานำกันพ่อกับเนาะ
ตัวนี้ลูกอา คนนี้ลูกน้าสาวน้องอีแม่ใหญ่
ขนาดกินนะแมว
คือมางามแท้
อืม
เพิ่นบ่อยากได้บ่
เตียง
เตียง
โอ้ยคืองามแท้
เตียงทีมงานพอ
เห็นใบม่วงลงมาว่านเตียงเขา
กูงามเลยสินพื้นนี่
งาม
ลง
เขาเจ้า
มาลูก
ลงมา
เอาบ้านม่วงเอาหั่น
เอ้ยไผสิบ่งาม
โอ้ยคันเราใส่ได้เอาซื้อแล้วนี่
ขึ้นเท่าไหร่นี่
ซื้อให้แม่
ซื้อให้แม่ซื้อให้แม่
ฮะ
โอ้ยแม่มันบ่สมศีลดอกแม่คืออยากกอก
แสนสามร้อย
แสนสาม
นี่ ศีลบักงามๆเลย
แม่น
มันคือกูงามได้สินนี่นะ
อืม
มันกูย่างได้
งามมาแม่ งัวย่างบ่ได้กะนุ่งโลดได้แม่เอ้ยคันอยากนุ่ง
หน่อยนุ่งนุ่งไม่ได้
แหน่จังว่า
อืม
ว้าวว้าว
นุ่งไม่ได้
อิหยังมันสั่งส่งบ่น่ะสีดำน่ะ
เฮ้ยเขาอยากหาเด้อเอ้ย
นี่ บ่มีแต่เสือฮะ
บ่ได้นั่นนี่เด้อเขาไปหาก็เด้อเขาเดียว
เออ
โอ้ยมึงก็เป็นกูยัง
บ่อยากหาพี่จังบัดนี้
กินเบียร์ยังว่าพากันกินเบียร์เฮือนไอ้โพนน่ะ เขาจะไปขายได้หันกับสี่โต
เออ สีเขียวเปิดดูนะ
นะพวกนี้ผักอะไร
นี่บ่
เออ
แม่นเขาเจ้าเขากันยังงามที่
เสื้อบ่ กูหมักพื้นนี่
เสือ
นี่
โอ้ยตัวน้อยแท้
น้อยโพด
น้อยพุ
เสือดินิดหน่อยเลย มีแต่เสือชุดใหญ่มีแต่
นี่สีนี่มีอยู่ของข่อยซ้ำข่อย
บ่มี
มักสีนี้แม่
อืม
พอมีแต่ต้นน้อยซ้ำนะมีแต่ซ้ำนี่เด้เสือพวกอันนี้ พวกเบียร์ลาว
โอ้ยว่าบ่แม่นสายเบียร์
แล้วก็
บ่แม่นคอเบียร์บ่มักดอก
เวียงจันทน์
เบิ่งมันว่อม
คัน คันแม่นแม่ก็มักน้ำนั่นคันมีสีนี่มักโลด
เบิ่งมันว่อมมันบ่จุ่ม
เข้าห้องน้ำก่อนเด้อ
ส่งวอมส่งวอม
เขาเข้าห้องน้ำเลยเด้อ
เออ
โลเขาเลยสาว
บ่ตัวหนึ่งน่ะตัวอันเป็นนุ่มๆน่ะตัวมันหน่อย
นี่เด้นี่
ให้เมียมาซื้อให้นี่เด้นี่
เบิ่งแม่ส่งไลน์นะส่งยังนะ
ตัวใดนี่
ยังไม่เบิดนี่แหละ
อืม
มันบ่ได้ยินจำดอก
โอ้ยสิบห้าพัน
ตัวเท่าไหร่นะ
ตัวสิบห้า
สิบห้าพัน
ที่หาพันปี
ที่มาเมื่อกี้โอ้ยพอใส่เหรียญอยู่ซะ
นักสักแปด
นี่
แมน
มาเอาก็เช่าหาบ่
เอ่อ
ซื้อลงมันไม่ร้อยยังนุ่งก็ได้
รถใดบ่ถอดผลนะเขาจะรถอยู่ประมาณ
น่ะ
อืมนั่นแหละ
สักเจ็ดจ้าแม่นแม่นจ้า
กูก็อยาก
มันยาวเว้ย
กูบ่มีเงินนี่กูเอิ้นอยู่มันจะง่อย
มันบ่ยาวได้ร้อย เห็นเขาใส่อยู่ลูกจุ้มก็ใส่โต๊ะเตี้ยก็โต๊ะอีก ใส่มันดูหน่อย
ใส่ไม่รู้นะ
ขึ้นมาเตียงขึ้นมาโซบมันสิเปิดห้องสาว
ลองเลย ลองมีการลอง
น้องก็เอาเลยแล้วมัน
เสื้อให้ผัวที่เท่านะคือบ่เบิ่งเสื้อน้ำแน่เฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ
โอ้ย
จำทำค่ะ
จำ เสือเล็กน้อย
กู ตามเผื่อเขาโลดให้เขากินเหนียงนำ
กินหมี่จังเมื่อ
ว่าเขาเจ้าก็จะไปขายเครื่องให้เนาะ
เออ
เขากินแล้วกินเงินในพวก
เวลา เวลามีค่าเด้เวลาต้องทำมาหากินเนาะ
อืม
โอ้ยไป
แม่น
พูน
ถึงเพื่อนน้องกิน
เฮา
มันบ่ยาวดอกร้อยยาวบ่
กินก็ได้
อุ้ย
เห็นเขาหนุ่งอยู่ได้ร้อยกระซัมนี่แล้วจะสิไปหนุ่งซำใด
ก็พอดีแหละ
เรื่องงามถึงนี้
ตกเกินมาเตี้ยเนาะให้มันมาเป๊ะๆคือ
บ่ก็บ่เตี้ยดอกซ้ำนี่นะ
คือเฮาตัดเอาบ่ได้ดอก
ลูกจุ้มแห่งเตี้ยกันนี่
ขามันขามันใหญ่เลย
ก็ใหญ่นี่แนว
บ่ใหญ่ดอก
ไงตัวสูงอันนี้ซ้ำนี่ก็ประมาณ
มันบ่ใหญ่ร้อยนี่นะแนวมัน ตัวสิเป็นหนุ่มขาหล่อมันบ่คือได้สูง
อืม
อืมใส่มันดูสีแดง
หืมใส่สีแดงบ่
บ่มักบ่
ลองเป็นสีแดงมันจึงเด่นบ่
ที่อื่นก็บ่มีบ่ชูอันนี้นะ
บ่แม่นมีแต่สีนั่นแหละเหลือแต่
มีทุกสีปะ
เด้นี่นะนี่มีสามสีนี่
เดียวทันสีน่ะกะ
อืมมีสามสีเท่านี้บ่
อืม
ลูกจุ้มนะสีนี่
ลูกซอจูนมันสื่อหยังเกาะ
กูมักสีเขียว
สื่อนางเบล
เออเมื่อมันบ่จักมัน
บ่ฮู้จักคนนอกว่ะ ของเฮาของบ่มีผู้เว้าสู่พังเถื่อ
โอ้ ว่าเนี่ย
บ่เคยเห็น
ก็บ่เห็น
งามสิ
เลยเนาะ
แม่นเฮายังอยากได้อยู่ได้
กูงามสิพื้นนี่งามแท้ๆโอ้
ตัวเท่าไรกัน
แสนสามก็สิลดอยู่คันสิเอาหั้นนะ
ยอยาก
เออคืออยู่เลยนะ
ตุน
ตัวนี้เด่นกว่า
ต่างเพชรต่างไร่มันแพงอยู่แล้ว
เออ
มันเด็กมัน
คือคนอันนั้นแม่บ้าน
พอดีเลยบางครั้ง สูงต่ำพอดีบางหน่อยมันสูงโตสูง
คือวะ
คือหั่นแหละ
คือวะสาว
อืม คือตกตั้งใส่อันนั้น
สีแดงคือ
มื้อนั้น
ก็
ลูกเจ้ามา ในหาดไอ้คงพอกันนะ
แน่มันสิเมื่อว่าให้แม่มันพังว่ะ
ว่า
วันเกิดนะ
ไอ้ไอ้ฮิปะซะไอ้ไก่วะ เฮามื้อนี้วันเกิดเฮาได้ซะเจ้าซื้อหยังเฮาเฮาบ่จักบัดเฮารู้จักแต่อีฮัดบัดนี้ ลูกอีนาง วันเกิดไผเออ
ลอยนะบ่
วันเกิดไผก็วันเกิดนี่เด้ว่าซั่นอีหาปะ
อืมวันเกิดนี่
เออ
ซี่ใส่
เออ
พัดบ่บอกว่าเป็นไผอ้ายก็หัว
เฮาบ่จักเนาะ
บ่ซื้อให้แล้วของคนบ่จักกันคันฮู้จักว่าลูกเซาจูมเฮาก็ให้แล้วอีแม่เอ้ยหาว่า
กัน
เพิ่นบ่ฮู้บ่
มา บัดออกจากห้านไปอีวึงพัดเว้าสู่พังบัดนี้
เออเฮารู้
อืม มันหูจักได้อีลอยมันหูจักบ่ได้
อันนั้นแล้วลูกอีจูมเขาว่า
เพิ่นน่ะสิบ่จักมันคือว่าแหละ
มันฮู้จักผู้นี้บ่จักเนาะ
อืม
อ้ายซื้อให้เฮานะแม่มันว่า
นี่ละร้อยเสือ
เอาบ่
จะสิเอาน้ำให้เฮาจัก
เอาละตัวนี้แหละ
อืม
เอาเลยใส่เลย
เอาเลยตัวนี้แหละ
ใส่ซบเลยใส่เลยลูก
ใส่ถุงให้เฮาโลดตัวนี้
อยู่ในเฮือนยังให้ใส่ถุงให้อยู่
ถุงมี
น้าสาวก็ผัดบ่มีถุงบาดนี้
ถุง
โอ้ยถุงก็บ่เป็นจัง
บ่มีถุงก็พับเอาลูก
ซ้ำหยังก่อน
ใช่ค่ะทิ้ง
ตำมีหยังอยู่วะ
เออ
เลี้ยงขา
หาชีใหม่ให้กูหรอกว่ากูกูอยากได้
มันมีสีเดียวปะโอ้โลกก็ไปเข้าห้องน้ำอึ้งตึง
ออกให้แม่ยายเด้อมึงตื่นนอนมากกูจะบอกมัน
อยู่เฮือนซานแล้วเรียบร้อยเอาจากตัวเฮ้ย
อืม
เอ๊ะ
ยินบอก
รับรองสาวพัน
จับ
น้องสาวบ่เอาบ่
ยิบ
ฮะ
ออกให้แม่ยายแน่มันตื่นนอนมากมันจะให้มันมาให้เช้าหาพันนี่
เอาให้น้องสาวแน่
อ่า เอามีไงก่อน
เอาบ่เอาให้น้องสาวนำบ่
พอดีสี่สิบห้า
นางเจ้ายัง
เอาส่ง
อ่ะให้นางนำ
เลือกเอานะแม่เอาตัวใด ส่งไล่นะบ่
มึงเจ้าตัวใดนาง
จะเอาส่งแดงคือกันนะบ่
สองสิบห้า
อุ้ยกูจะไปเอาแดงคือกันกู
เออ
อีนางเอาตัวนี้ก็ได้
อืม
บ่เอาสีเดียวกันได้สีนั่นนั่นอันไหน
มันสิลงกัน
เออ
เป็นหกสิบนะเว้ยแม่นบ่
สามสิบ สามสิบ
สามสิบสามสิบห้าเออ
อันนะหาแม่นบ่ สามสิบห้า
สามสิบห้าอันนี้นั่น
ใส่เก้าห้า
สามห้า
สามสิบห้า
ยังชงชามทิพย์บ่
สี่สิบ
บอสองตัวเด่นป่ะตัวละ
สองโต โตละสิบห้า
สองตัวเด่น
สองโต
นี่ก็เศร้าหานะก็เศร้าหา
อ้าว
เอ้าผู้พื้นเนาะตัวนี้ตัวนี้สามสิบ
กับหกสามสิบ
สามสิบห้า
ห้า
เออสามสิบห้า
หกสิบ
ใส่เก้าห้าหกสิบ
หกสิบพอดี
หกสิบพัน
แม่นบ่ดิ
เออหกสิบพอดีเลย หกสิบ
ไหลไปไหลมาลดให้สิบพัน
อืม
เขาเอาป้าป้าเอาเอาถั่วทุน
เอาขึ้นได้นั่น
ซื้อไว้ให้ลูกก่อน
ใช้ลูกมึงน่ะ
ซื้อไว้โลด
แม่ยังบ่เห็น
อุ้ยจะมันงามเนาะเฮ้ยเนาะ
งามกันยังวะ
เสือเด็กน้อย
ร้อยเนาะ
เสือเล็กน้อยงาม
ลายไปไหน
ร้อยนะชู
เจ็ดที่
ใส่ยามหนาวแล้ว
ใส่เขาใส่กระปุกเล็กๆเนาะโอเคเอาเด็กน้อย
งามเนาะ
ถ้ามีเมียยังมาซื้อนะเนาะอันนี้บ่มีเมียซื้อให้ลูกก็จะยามได้สิได้
เลยเจียว
ผู้สาวก็ยังบ่มีไปจ้าสิไปเอาลูกผู้ชายมาซื้อให้
ใช่
นี่แหละ
อันนี้ส่งนิดน้อย
มีผู้สาวน่ะเว้าหรอผู้สาวบ่มีแต่มันบ่มีผู้สาวมา
งาม เสืออันนั้นเดียวนี่เสือน้ำมือบักนี่
เอาละบ่สุ
เอาแล้ว
เด้นี่ เด้เสือนี่นี่สามสิบห้าพันหนึ่งเด้อนี่นะ
ใส่ดินก็
ใช่ดินอะไรมันเสือมันน่ะเขาผากมาให้แห้งของเมืองนอกเมืองนอกปุ่น
อืม
มันคือชื่อปัญญาชงแล้วมันยังดุงลิน
ลงลิ้นซื้อ
ซื้อซอยเจ้าน้ำ
อืมอืม
ขอบใจขอบใจนะ
มาพอบ่เสียเที่ยว
ชงเสือมันจะขับขับ
แมวคนละบ่มาเลยเนาะ
มันบ่นอนบ่มือ
เจ้าคือบ่ปลุกเฮาหวะ
เสร็จกูไปปลุกสิ
โอ้ย
โทรศัพท์มันก็
โอ้ยชงตัวนี้ชูพระเจ้ามาให้กูอีกบ่พาจังยอง
สิอาทำไม
ซื้อให้กางเกงตัวหนึ่งพี่น้องไก่แล้วก็ซื้อให้น้องสาวตัวหนึ่ง
อันนี้ไม่ละเอาจะได้อีกลูก
ได้ตัวใดอีกบ่คือลำร้อยลำค่อยอยู่
สามี
บ่นาง
เก็บซอย
นี่น่าเสือนี่ร้อย
น้ำตาล
เก็บซอยละสาว
กูบ่เอาอย่างนี้
นั่นแหละ
เสือเด็กน้อย
อีพอนี่บ่เอาบ่
บ่ละมีมันมี
พอเอายังบ่พอสิซื้อให้นี่
เสือเขาล้มนี่นะนี่
ยายมาเอาเสือนี่
บ่เรา
ยังเฮิงอันนั้นคันบ่ซื้อมาให้โลด
เสือนี่
ซื้อนะลูกซื้อมาจากกรุงเทพนะยังอยู่ในตู้มือได้แล้วกูเสียมาจีอีกเบิ่งมันเป็นอะไรเสือเสือคือว่าบักงามๆหนึ่งไล่ค่อย
บ่ใส่เสื้อใหม่ๆนะ
ใส่ใหม่แล้วแพง
ตักสิเพลงไว้ยังคือตะตุ๊ดเนาะ
อ้าวแล้วเอาไปจู
พันที่ใดสับไปเนี่ยพันไหนอีหยังจ้ะว่ามาที่ห้องหมอว่าเช่าเลยเช่าเลย
สีงามนี่นะน้องมึงน่ะ
นะเออ
เอองามเนาะ
อืม
สีงาม
อันนั้นไม่ลอย
ลายดอกไม้ทางหน้าก็งามเถอะ
สีงามแล้วมันบ่ได้
สามสิบ
คันแน่มัน
สามสิบสองเขาไหลให้เอ้ยนั่น
เออนะ
หาอีหน้ามันบ่นั่นซื่อมันบ่ขาว
มีซาแมว
มีได้สีครีม
เนาะ
สีครีมเขาเอาแล้วมาตี
นี่นี่สีครีมครีมนี่นะ
คันขาวๆคือกูนี่คืออยู่
เอาได้ไหมคะ
บ่
อีนางนี่มีแต่เสือแบบนี้
สีเหลืองงาม
ลาย
ดูเหนืองามอยู่เลย
สามสิบสองสิลดให้สามสิบสองเอาเลยไหม
สีหวานตาได้ค่ะ
ต้น
สีผู้สาวเชิญเข้ากันขึ้น
คือกันเนาะ
มันก็พอเอาแล้วนะสามสิบ
ทึนกระทึนอะไรให้ได้ได้สัก
อืมเอาซะ
สองก็ได้อุ้ยเอาลูก
เอาซะร้อยซะ ขายเหลือไปเลยนะเฮ้ย
เนาะ ก็ไปส่งเขาแล้วก็อย่า ป่าเรามาใหม่ค่ะ
เอาตัวน้ำมือมึงแหละ
ฮะ
มึงคือสิมักตัวนี้กูก็เบิ่งว่าสิงาม นี่ตัวนี้
ป่ามาตัวนี้
อ่ะตัวนั้นมันมีตัวอันนั้นได้เฮ้ยหนังสือได้เฮ้ยงามตัวหนังสือได้ตัว
ตัวหนังสือ
เอา
นั้น
เอองามนะมันนี่ได้ตัวนี้
อืม
เนาะเออเดี๋ยวจะว่าบ่
เบิ่ง ตัวใด
สีชมพูสีชมพูน่ะมันงามตัวหนังสือ
ปัวกับหนุ่งน้ำได้เลย
โอ้กันน้องกันได้นี่
อือหักเฮางามสีฟ้าเฮา
เอาสีได้อายงามนะก็เอาตาม
อืม
ถ้ากว่าตัวนี้แหละ
ชบเบิ่งดู
ฮะ
ชบ
ซบเบิ่งดูเจ้าว่ามันใหญ่
มันบ่บ่บ่เสือนี่เป็นแบบนี้แล้ว
ถ้ามันใหญ่แล้วมันบ่เป็นตานุ่งี
ใหญ่มันก็ด
เสือนี่เป็นแบบนี้นะเฮ้ย
มันเฮ็ดเวียดนะกูบ่มัก
เห็น
มันใหญ่เกินมันก็บ่เป็นตาเบิ่งคือเก่า
บ่แล้วเสือนี่เขาจะหนุ่มแบบ
<laughs> กระโตน้อยเนาะ สิใส่เสื้อใหญ่เกินกับบ่เข้ากันอีกแล้ว
มากูว่ามันก็พอดีหนุ่งอยู่
มันบ่ใหญ่บ่ใหญ่
น่ะมันบ่เกินนะ
บ่ใหญ่สี สีพับแอวมันขึ้นแบบเวลาหนุ่งอันนี้เสือนี่นะ เขาขึ้นเออ
มันบ่เกินดอกนะ
เนาะบางทีเราเลือกกันเรื่องเรื่อง
อืม
อืม
พอดีแหละทำนี่
พอดีพ่อกระหนมน้ำได้
พอดีแล้วซ้ำนี่
คันเสือกันหนาวไปฮีดเข้ากว่านี้อุ้ย
บ่เป็นตะเบิ่ง
มันก็เห็นหุ่นเห็นอะไรแล้วเนาะ
จ่ายเองนะตัวนี้เงินอายเอาให้
ถอดก่อน
อายเอาให้ว่า
สิย่างไปมาค่ะ
อีพ่อนะบ่มาเอาบ่เลือกอยู่ได้หยังบ่เนาะ
เจออารมณ์นี่
ไปบอกเราดูนะ
เอาเสืออันนะให้พ่อเจ้านะลูก
นั่งจะบอกแล้ว ตัวน้อยก็มี
อีพวกมาเอา
ต้นผัก
อันนี้เวียงจันทน์บ่นี่
เฮ้ยมาเบิ่งดูเฮ้ย
เบอร์หาเบอร์หาบ่
น้อยโพด ละสาวอะ
น้อยบ่
น้อย
น้อย
ตัวใหญ่ก็มีให้เรามาเลือกเอา
เอาตู้
มันดีตัวสีนี่ก็งามเลย
ตัวนี้ใหญ่กว่า
เออตัวนี้ใหญ่เออตัวนี้ไข่
เอลตัวนี้เอล
อืม
นี่เบอร์หาตัวนี้
มาเบิ่งเอาดูนะ
กูไปตั้งอีเมลก็ได้
นี่ตัวนี้กันมันสีเดียวกันทุกคน
เบอร์หยัง
อ่ะแม่ให้เล่าเบิ่งดูใส่ดูลองดู
อันนี้เวียงจันทน์ เบอร์เดียวกันหั่นแล้ว
สีเดียวกันเลย เบอร์เดียวกัน
อืม
ใส่มือบุญนี่พอดีเลย
ต้องได้บุญนะ
วันที่สี่ มาใส่ไอ้
อ่ะยกดู
อืม
ที่บ่ใหญ่บ่ใหญ่เนาะ
บ่ใหญ่
บ่ใหญ่แล้ว
บ่ใหญ่ ค่ะตัวนี้ก็สิเคินคือกัน
พอดีเลย
นี่นี่ก็ซบเบิ่ง
เออลองลองหาสีนี่ก็งาม
อืม
แล้วแต่เจ้าหมักได้พี่
อยู่เด้
เดี๋ยวจะเอามา
อืมนี่กว้าง
แต่ว่าคอยว่าพูนสำหรับต้องใส่สำนี้
อืมเราก็ตัว
เออ
คิด
ยาว
งามเลย
สิด้วย
พอดีแล้วชำนี่
นะ
เบิ่งให้แน่ชูเบิ่งให้จะคู่แน่
เวียงจันทน์คือกัน
อืม ตัวนี้เวียล่า
สีนี่เจ้าบ่มักเบ่
ตัวนี้เบียร์แล้ว
พอดีเลยนำเรานะก็ต้องม่วนขึ้นจักหน่อย
ว่า พายปืนอากาศตัวนี้แหล้วมันคือ
มันสิน้อยกว่าเราหั่นติ
มันจะน้อยบ่
ก็บ้องเฮ้ย
มีแต่เสือเขียวเพิ่น
มันจะเสือเขียวก็เอาเสือสีใหม่น้ำพี่ไอแมนอยู่
เอาตัวนั้นแล้ว
มักสีนี่บ่
กูว่าตัวนี้เลยจะขึ้นกูว่า
อืมอืม
มึงลองมึง
อืม
ถ้ากูเบิ่งกูว่าตัวนี้ขึ้น
เอาตัวน้อยพุ่นเนาะ
มันสีมัน
กินยาอ้วนบ่พอ
สีมันก็คักตัวนี้
เอาไว้พอกินได้ เว้ยเราอ้วนจักเถื่อเอาไหมเรากินได้ แกนเด้อสิเปิด ว่าสิมาตีแต้มน้อยน้ำปลาอยู่โอ้ย
นั่นแหละ
เออ
ตีเลยนะ
ตัวนี้ก็พอดีเลย
สีมันก็คักกว่ากันเนาะ
บ่คือกันบ่
อืมบ่ได้บ่คือกันได้
เออก็แม่นอะไรเนาะ
กูน่ะขักตัวนั้นกูน่ะ
สิอันนี้สิธรรมดา
น่ะตัวนี้ก็คือกว่าละได้
อืม
เนาะ
มันก็สิพอดีหาแคนอยากเคิน
แคนคืน
แค้นคืน
อยากเคิน
แค้นผิดกับแค้น
แคนคืน
มาจากนั้นเลือกเอาตัวใด
มักตัวใด
ตัวนั้นก็คือ
มักตัวไหน
มักตัวใดตัดสินใจแล้วราคาเดียวก็
มันก็มักตัวนี้แล้วมันก็ยังเมาอยู่สีเขียวมีลายเลย
เจ้ามักตัวใดก็แล้วแต่เจ้าผู้สินุ่งเนาะเนาะ
แล้วแต่เจ้า
ยังสีนี่บ่เอ้ยสีเดียวนี่บ่เอ้ย
มาเบิ่งแหน่ลายสีแหน่
สีดำสีฟ้าสีฟ้า
ฮะ บ่เกินน่ะ
บ่บ่
เอาตัวนี้บ่
เอาตัวนี้บ่ เออ
โอ้ยเอาตัวมันหมักนี่แหละให้มัน
อืมตัวนี้แหละ อืมจังสิมักนุ่ง
บ่เราตัดสินใจเองเนาะเอาไปให้
อืม
นั่นแล้ว
คนอื่นตัดสินใจให้
เขามันหมักตัวนี้อยู่แล้ว
พี่อาจจะมักตัวนี้ก็เอา
อ่า
หักไว้ว่าว่ามันสีเขียว
ตัวนี้ ฮะ
บ่เพิ่นเอาตัวนี้แหละ
มี
เออเพิ่นเอาตัวนั้นแหละ
ของสิบมันก็ต่างเด้เพิ่นซบเข้าไปก็คืออืม
มันกูก็งามตัวนั้นกูน่ะสีมันน่ะ
สีก็บ่คือกันเนาะ
อืม
นะอันนี้ก็บ่คือกันนะสีก็ได้
เบียร์กับเบียร์ลาวอ่ะพอดีแหละพายปืนเข้ากันกับเบียร์ลาว
คือกันคือกัน
แล้วแต่มักโลด
มันบ่มักน้ำสิบมันเพิ่นว่า
จะได้กับขาดนี้มันสิ
อืมอันนั้นมันสีใหญ่เนาะ
สีเหลืองกู
ที่เรื่องอะไร
คันคลิปนี้ก็
ถ้าอีตาแต่ผู้มักว่าคอยน่ะมักสีเหลือง
จบลงเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อได้เสือให้พ่อตัวหนึ่งแล้วก็น้องสาวตัวหนึ่งแล้วก็ไก่ตัวหนึ่ง
เลือกมักกับตัวเองก็เลย
อืม
ซื้อซอยสามตัว
อืม ขอบใจหลายๆ
ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณล่วงหน้าหลายๆที่ให้กำลังใจไก่มาตลอด
หมักตัวใดกูน่ะหมักสีเหลือง
เอาตัวใดก็ได้สอง
พอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ฮะ
ตัวใดก็ได้สองตัว
อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน
สำคัญนะว่า
สบายดีปีใหม่เด้อพี่น้อง
ไปให้ผัวมึงดูผัวมักนำ